สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าพี่น้องที่รักทุกท่าน เราขอบพระคุณพระเจ้าเราตื่นขึ้นมา เรามีลมหายใจมีชีวิตและจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นั้น ขอเราได้เรียนและศึกษา พระวจนะของพระเจ้าจากรายการ Coffee Time with Bread หรือจิบกาแฟด้วยพระวจนะของพระเจ้า เราต่อเมื่อวานนี้ในสดุดีบทที่ห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ที่กษัตริย์ดาวิดได้เป็นบทเรียนของการขอพระเจ้าทรงนำชีวิตของท่าน และเมื่อพระเจ้าทรงนำชีวิตของดาวิด กษัตริย์ดาวิดไม่เคยอับอาย เพราะท่านมีท่าทีแห่งการถ่อมใจยอมพระเจ้าครอบครองยอมให้พระเจ้าเป็นหนึ่งในชีวิต ท่านก็พบชัยชนะทุกครั้ง ฉันใดฉันนั้นในเมื่อวานนี้เราเองก็ขอพระเจ้าทรงนำชีวิต และเราเองก็มีท่าทีแห่งการถ่อมใจ ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าเมื่อวานนี้พี่น้องพบกับความสำเร็จทุกๆคนแน่นอน ถ้าที่พี่น้องยอมให้พระเจ้า ถ่อมใจยอมให้พระเจ้านำชีวิตของพี่น้อง และเช้าวันนี้เอง ท่าทีประการที่สองคือเราขอการปกป้อง จากพระเจ้า เมื่อเราถ่อมใจให้พระเจ้าครอบครอง แน่นอนมันเป็นอัตโนมัติ พระเจ้าจะทรงปกป้องเราในการดำเนินชีวิต ทำไม เพราะว่าพระเจ้าเมื่อเราถ่อมใจยอมมีท่าทีการถ่อมใจยอมจำนน พระเจ้านำชีวิต เมื่อพระองค์นำชีวิตการปกป้องมาจากพระองค์แน่นอน เพราะมีพระสัญญาว่าพระองค์จะทรงปกป้องเรา พระองค์จะทรงครอบครองเรา และพระองค์จะทรงนำเรา นั้นเช้าวันนี้เพื่อที่เราจะไม่พ่ายแพ้ ไม่ยอมแพ้ ไม่อับอายขายหน้า ขอให้เราทั้งหลาย ขอพระเจ้าที่ทรงปกป้องเราทั้งหลายตลอดทั้งวัน แล้วพี่น้องจะพ้นจากอันตรายต่างๆ และสำคัญที่สุด เราจะพ้นจากพระอาชญาที่ถ้าเรายิงพยอง เราจะพบกับพระอาชญา แต่ถ้าเราถ่อมใจและพระเจ้าจะทรงปกป้องเราในศักดิ์ศรีที่เรามีอยู่ พี่น้องที่รักคริสเตียนเราต้องทำตามคำสอนของพระคริสต์คัมภีร์ จงอวยพรแก่คนที่ แก่ จงอวยพรแก่คนที่ทำร้ายท่าน อย่าแช่งด่าเลย อย่าทำการชั่วตอบแทนการชั่วแก่ผู้ใด จงทำแต่สิ่งที่ดี นี่คือสิ่งที่ <coughs> เราจะได้รับการปกป้องถ้าเรามีท่าทีลักษณะอย่างนี้ ขอพระเจ้านำเราที่เราจะมีท่าที ลักษณะ เหมือนที่พระเยซูคริสต์ทรงสอนเราในเช้าวันนี้ อาเมน